สำหรับมือใหม่นะคะที่เพิ่งมาทำคอนเทนต์วิดีโอนะคะครูพี่กี้อยากให้เน้นนะคะ ความสำคัญในเรื่องของภาพที่คมชัด และเสียงที่คมชัดเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมเสียงนะคะ บางคนเน้นภาพชัดอย่างเดียวนะ เสียงเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คลิปวิดีโอของเราดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะณปัจจุบันตอนนี้นะคะครูพี่กี้อัดด้วยมือถือใช่ไหมคะใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะ คุณภาพของเสียงเป็นอย่างไรบ้างคะก็ดีระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามือถือในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ได้เลยนะวันนี้เรามีไมค์ไร้สายนะคะ ก็จะมาทดสอบให้ทุกคนดูว่าถ้าเราปรับเป็นไมค์ไร้สายเนี่ยคุณภาพของเสียงจะดีมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะคะ ไม่ได้บอกว่าให้มือใหม่เนี่ยไปรีบไปซื้ออุปกรณ์แพงๆนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ ใช้เท่าที่มีนะให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เมื่อเราสะดวกเราค่อยๆอัพเลเวลของอุปกรณ์เราไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องไปทุ่มทุนสร้างนะ วันนี้เรามีไมค์ไร้สายนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีตัวรับกับตัวส่งนะคะ ตัวที่ติดอยู่กับมือถือนะ เดี๋ยวครูพิกกี้จะติด แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ที่ทุกคนเห็นเวลาที่เขาทำคลิปกันแล้วก็จะติดอยู่ที่ปกเสื้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองติดดูดีกว่า
ติดแบบนี้นะคะเสียงเป็นยังไงบ้างคะทุกคนลองดูว่า ใช้มือถือธรรมดากับใช้ไมค์ไร้สาย ทีนี้ข้อดีของไมค์ไร้สายก็คือ เราสามารถอยู่ไกลจากตัวเครื่องได้นะคะ เดี๋ยวจะลองลุกเดินออกไปนะ ทุกคนลองดูว่ามันจะไกลแค่ไหน เดี๋ยวทดสอบพร้อมกันนะคะลุกแล้วนะคะ เดินไปแล้วทุกคน เดินห่างจากมือถือไปไกล ตอนนี้มาหน้าประตูห้องแล้วนะคะ มาสุดมุมห้องนี้แล้วค่ะ ไกลมากเลยนะเดินกลับค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ <laughs> ทดสอบไปพร้อมกันค่ะ กลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เสียงโอเคไหม นี่คือข้อดีของไมค์ไร้สายก็คือเราสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้นะคะ มีอิสระ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกล้องแบบนี้ก็ได้นะมันก็จะมีหลายรูปแบบหลายยี่ห้อ บางยี่ห้อก็ตัวเล็ก บางยี่ห้อก็ตัวใหญ่นะคะ อันนี้ยี่ห้อเขาก็คือ Saramonic B-Link นะคะ 500 Pro ค่ะ เขาก็จะมีกล่องแบบนี้ค่ะ เอาไว้เก็บ ตัวรับตัวส่งแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่ 1 ตัวรับ 1 ตัวส่ง มันจะมีแบบรุ่นที่ มีไมค์2ตัวคือแบบคู่กันแบบนี้นะคะ krupkie ซื้อแบบ B-Link 500 Pro นะคะ อันนี้ แล้วเราก็ชาร์จแบตทั้งตรงนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ หรือจะชาร์จแยกเป็นตัวก็ได้นะ อันนี้ก็เอามาให้มือใหม่ได้ดูว่าอุปกรณ์มันมีเยอะค่ะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมาย แต่แค่คิดในใจว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เลย เรามีแต่มือถือนะคะ เวลาอัดคลิปวิดีโอให้อยู่ในสถานที่ที่เงียบหน่อย สงบหน่อย ไม่มีเสียงรบกวน ถ้าอยู่ในบ้านก็หามุมใดมุมหนึ่งนะคะ อัดคลิปไปค่ะนะทำไปสักระยะหนึ่งเราค่อยปรับอุปกรณ์ของเราก็แล้วกันนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ใช้ไมค์อะไรอยู่ หรือใช้มือถือ หรือกล้องอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามกันนะคะ